เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีโอกาสทำอาชีพเสริมนอกเหนือจากงานประจำ จะทำรายได้ให้คุณอู้ฟู่เลยทีเดียว เรื่องของการงาน การงานมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จดี ได้รับมอบหมายอะไรก็ทำช่วงนี้ให้ดีที่สุดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักต่อให้สู้กับปัญหามานับไม่ถ้วน ส่งผลให้ความรักมั่นคงเหมือนเดิม ส่วนคนโสดมีแนวโน้มว่าจะได้เจอรักครั้งใหม่ในเร็ววันนี้ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาแบบต่อเนื่อง กับรายจ่ายใช้สอยซื้อของต่างๆได้สบาย เรื่องของการงานแต่ละอย่างของคุณต้องลงมือทำถึงจะได้ประสบความสำเร็จได้ทันทีทันใดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักด้วยประสบการณ์บางอย่างจะทำให้คุณทั้งสองคนอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ส่วนคนโสดอยู่แบบนี้มีความสุขดี แถมยังใช้เวลากับตัวเองได้เต็มที่ด้วยสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน การเงินตอนนี้รับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม โดยเฉพาะคุณขยันทำงานหาเงิน งานก็รับรองงานนี้รับรองว่ารวยอย่างแน่นอน เรื่องของการงาน การงานบอกได้เลยว่าปังแบบสุดๆ รับปีใหม่กันไปเลย ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรขอให้เต็มที่กับมัน ความรุ่งเรืองรอคุณอยู่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักหากมีปัญหาคอยช่วยกันแก้ไข คอยคุยกันด้วยเหตุผล แล้วทุกอย่างก็จะดีเอง ส่วนคนโสดตอนนี้มีความสุขมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน คุณสามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ แม้ว่าจะมีรายจ่ายบ้างก็ตาม เรื่องของการงานตอนนี้ขยันทำงานตัวเป็นเกลียวให้งานของคุณออกมาดี คุณเลยได้กลายเป็นดาวรุ่งเลยที่ทำงานเลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักถึงแม้จะมีความแตกต่างกัน อย่างก็ลงตัว สามารถปรับความเข้าใจกันได้ ส่วนคนโสดขอโสดก่อนดีกว่า อยากทุ่มเทกับงานก่อนสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงิน ฐานะทางการเงินของคุณดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ เรื่องของการงานตอนนี้ หากรอคอยเรื่องความก้าวหน้าการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับโครงสร้างก็จะมีเกณฑ์ดีที่สุด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเหมือนเป็นคนคนเดียวกัน ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ส่วนคนโสดหากมีใครเข้ามามีแนวโน้มว่าจะได้ทำความรู้จักมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน การเงินปังมากๆปังแบบสุดๆสามารถมีเงินใช้เป็นกอบเป็นกำเรื่องของการงานตอนนี้พอเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นดวงของคุณมีงานเข้ามาเรื่อยๆและมีไอเดียใหม่ๆจะคิดจะทำอะไรก็สำเร็จไปหมดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักคบหาดูใจกันมานานทุกอย่างก็ลงตัวความรักก็ยิ่งลงตัวมากขึ้นส่วนคนโสดช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะดีๆที่คุณได้รู้จักคนใหม่ๆแต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไม่แน่นอนสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินโอกาสความเป็นเศรษฐีใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วช่วงนี้คุณขยันตัวเป็นเกลียวยิ่งทำมากยิ่งได้มากของการงานอันที่จริงก็ถือว่าดีอยู่เพราะคุณสามารถจัดการงานต่างๆได้อย่างเต็มที่เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งไม่มีอะไรที่ทำให้ตื่นเต้นส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนจะดีที่สุดเพราะความรักครั้งใหม่ยังไม่เข้ามาเลยดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ